ອ້າວ ຊິເຂີນຕິລູກ ຊິເຂີນຕິ
ເຮົາຈະມາສຳພາດເນາະ ຫຼັງຈາກໄດ້ເງິນແລ້ວ ເຈົ້າຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງເງິນທັງ 980,000 ກີບ?
ໄປຊື້ບັດເຕີມເນັດ.
ໂອ້ຍ ໄປຊື້ບັດເຕີມ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີ້.
<laughs> ມື້ນີ້ອ້າຍດອນມາບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບ່າວສຸກຊິເອົາລັງເບຍໄປສົ່ງເພິ່ນເນາະ ໄປກິນບໍ່ເບິດຊ້ຳ ຍັງອີກສອງລັງ ບ່າວສຸກ ແຕ່ຕັ້ງແຕ່ມື້ວັນເກີດພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ພວມໄດ້ເອົາໄປສົ່ງແລ້ວເນາະ. ກະມື້ນີ້ມີພາລະກິດເນາະ ຄືວ່າມີນ້າບຸນທຳຂອງອ້າຍຫຼັ່ງ ເພິ່ນຝາກເงิນມາໃຫ້ນ້ອງນິວ ນ້ອງພູເຂົາ ແລ້ວກະນ້ອງສົງການເນາະ ຄົນລະ 100 ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ມື້ວັນເກີດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວສຸກຫາກໍມີເວລາເນາະ ໄປອັນນີ້ໃຫ້ເພິ່ນ ເຮົາກໍຈະເອົາລັງເບຍໄປສົ່ງ ແລ້ວກໍຊື້ຂະໜົມມານຳເນາະ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນຳ ເพิ่นວ່າຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງໆນຳ ຂະໜົມແອລເຊ ຄົນລະກ່ອງ.
ຝົນຕົກ
ທາງກໍຍາກເນາະພີ່ນ້ອງ ຝົນກຳລັງຢຸດເດ້ນີ້ ກຳລັງຊາ ເປັນຂີ້ຕົມ. ໂອ້ ເຮົາກໍຂ້າມມາຝາກຢູ່ເນາະ.
ອອກມາໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄອ້ດອນອອກລົດໃໝ່.
ອອກລົດໃໝ່.
ໄອ້ດອນອອກລົດໃໝ່ ເຮັດຊາເລັງ ໂອ້ ຄັກເດີ້.
ຄວາມຫວັງຂອງໝູ່ບ້ານ.
ທີ່ເຮົາເອົາໄປສົ່ງກໍຍ້ອນວ່າຢູ່ລາວເຂົາກິນແລ້ວກໍຄືນຂວດກັບອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄືຢູ່ໄທເນາະ ກິນແລ້ວເອົາຂວດໄປຂາຍ. ໄປຕິ ຂັບຕິ ນັ່ງໄດ້ບໍ່ນີ້ ບໍ່ຫັກບໍ່ເຮີ້ຍ?
ໂອ້ ໝໍນີ້ ໄປໃນອວຍກ່ອນ ອວຍທາງນີ້ມັນຢາກແພ້.
ໂອ້ໂຫ ລຸຍ ລຸຍ ລຸຍ.
ຂຶ້ນມາ ເປັນບໍ່ລະ ກິນແລ້ວ.
ໄປ.
ເດັກໜຶ່ງເລີຍ.
ຂີ່ຊາເລັງ. ເອີ ຈ້ອຍຊ້ອນຢູ່ນີ້ແລ້ວວະເນາະ. ໂອ້ ທາງກໍຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເອົາ ຫ້ວຍ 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 ໝໍນີ້ເອົາດີໆເດ້ເຮີ້ຍ ປີນລົງນີ້ ເອົາອີກແລ້ວນີ້. ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ. ໂອ້ ທີ່ໂຕ ທາງບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນມັນຕົກຕະຫຼອດຫຼາຍມື້ເນາະ. ໂອ້ ຊິຮອດຮ້ານເຂົາເຈົ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ປ້ອງປາຍເນາະ. ເຮົາກໍຈະມາສົ່ງຢູ່ຫັ້ນ. ຫ້ວຍ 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 ໂອ້ ຈະຄ່ອຍໃນທີ່ໝໍນີ້.
เว้ากันแล้วว่า วิกินแล้วสิเอามาส่ง <laughs> แม่นแม่นแม่น เบรก
มาอีกแล้วคนมันโตมันอยากมันจ้าบ่ได้มาบ่ได้มา
สู
เนี่ย
ยังสองล่างกินบ่เบิดเด้อ ขัดเบิดบ่ได้
มีไงจะมากินหมดนะ
จักแล้วเขาจะกิน
ที่แล้ว
เต็มที่ เออโอเค เริ่มไหม
ฉีกขนมก่อนกิน นะซื้อนะแป๊บนึงก็
ยังสองบ่กินเบิดจังเอามาให้
เออ <laughs> สลองเกี่ยวเขา
ลองเดียวพอแล้ว
นี่
ซื้อขนม เอาไปฝากน้ำคิงกล้องเท่าไหร่นะ
เก๊ะ
อะไรหายทราบก็ได้
กล่องละ20,000
กล่องละ 3,000กีบเนาะ
กีบ 80 บาท
น่าบุญธรรมไอ้รังเพิ่นว่าให้ซื้อไปให้น้องภูเขาเนาะภารกิจมื้อนี้เราสิไป เอาของขวัญไปให้เพิ่นเนาะของขวัญไปให้เด็กน้อย
โอ้
ซื้อไปให้น้ำคิงนำเนาะกินบ่
เออ เอาให้น้ำคิงกิน
กินกิน
ถ้ากลับไปไสมาไสก็ยากเนาะพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะได้ลงถ่ายเกี่ยวข้าวแหละถ้าพายุเบิดนี่เนาะ
ฝนเซาตกแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำลุย
ช่วงนี้ไปใช้กับบ่ได้พี่น้องเอ้ยพายุเข้าเนาะ ตกก็ตกพอดีปล่อยๆ
<laughs> พอดีแต่ไปใช้บ่ได้
แบบว่า
อ๋อตกเบิดมื้อ
ตกแห้งๆพอได้ได้ปูได้ปลาก็บ่ได้
อืม แม่นกว้างจ้ะ
สิตกพอได้ไหลปูไหลปลาใส่เบ็ดใส่หม้องก็ตกพอดีพอกระเทินไปใส่มาใส่ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวก็ลงบ่ได้บ่ได้
หาเรือข้ามมานะพี่น้อง กินดีเอ้ยสกิกับมาน้ำพี่น้องมื้อนี้โอ้ โดดเขาก้อนหมู่ผู้ได้เหือ
กี้
โอ้มันเสียเนาะ
ไอ้กี้ เฒ่าเลย
คนมาอีกแล้วไปไปโอ้ปากแตก <laughs> เดี๋ยวสุกก่อน น้ำยังขึ้นบ่นี่ นี่บ่
บ่ได้
<laughs> จิโตเสียบ รักอีหยังเด้อนี่
เสียบลั่น
ไปพี่น้องเจอกันอยู่บ้านเนาะตอนสิเอาของไปแจกให้ เด็กบุญธรรมของน้าเพิ่นเนาะ สบายดีเนาะพี่น้องสบายดีอีกครั้งโอ้เงินเหียตรงนี้จะสิไปไสอ้ายสิเอาเงินมาให้เจ้า
<laughs> ลูกหนี
ก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
จากหน้าบุญธรรมของไอ้รังเนาะเราเปลี่ยนชื่อใหม่ตะกี้เราชื่อน้าใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็เคยสปอนเซอร์ช่องบ่าวสุขหลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เป็น
แล้วก็
ไอ้บุญธรรมไอ้รัง บ้านเฮานี่บ่
แม่น บ่
อ๋อบ่แม่นเนาะ
พูนอยู่สวรรค์พู้นเพิ่นมักแบบช่วยเหลือเด็กน้อยดอกพี่น้องเพิ่นฮักเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็
อ๋อ อ๋อ
มื้อวันเกิดบ่าวสุขเพิ่นก็ฝากเงินมาเพื่อมาให้น้องนิวน้องภูเขาแล้วก็น้องสงกรานต์อีกผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่นเคยฮักหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ฝากมาให้น้องนิวใช่ได้น้องนิว
แนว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 
เพิ่นเปลี่ยนชื่อเนาะพี่น้องเนาะเ
นิว
จัดการมึงแม่จอยมาเลยหัน
พิ่นก็เลยอันนี้
มึงว่าว่าเงินนี่
<laughs>
เร็วๆเพิ่นก็ให้ซื้ออันนี้นำเนาะพี่น้องซื้อขนมเอลเซ่เนาะ เพิ่นฝากมา500ให้บ่าวสุข200ของขวัญวันเกิดเนาะพี่น้องแล้วก็
อืม
ให้เด็กๆคนละ100เนาะ100ดอลลาร์เนี่ยพี่น้องมันก็ถูกประมาณ
โอ้
3,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็ถูกประมาณ980,000กีบเนาะมื้อนั้นบ่าวสุขแลกหั้น
เอิ้นไว้ไว้มึง
เกือบถึงล้านหนึ่งเนาะพี่น้อง
มาเอาเงินหลามาเงิน
เร็วๆเร็วๆมาสบายดีกล้องนี่เร็วๆ
เร็ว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  สบายดีก่อน
โอ้ย
<laughs> ไปหามันอยู่พุ่น
พอดีเห็นภูเขาด้วย
เออ
เดี๋ยวเอาอันนั้นมาอีกก่อน สบายดีกล้องอ้ายเร็วๆ
สบายดี
มาไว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  โอ้ไม่ทาเฮ็ดหยังอันนี้แนวเกลือเป็ดบ่นี่
ผักก็กล้วยเกลือเป็ด
โอ้
ขี่เป็ด
เวลามานั่ง
เอียงขี้เป็ด
เอาแบบมันกินแล้วก็เป็นขี้
<laughs> อาหารเป็ดธรรมศาสตร์เนาะ
มาสบายดี
สบายดีดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
พี่น้องเลย
ก่อนตี้
ดีๆ สันแน่น้องนิวจะมาสีมาบ่เป็นตาหัก
เออเนาะ อีช่างสบายดีคุณแม่เพิ่น
สบายดี มันยังคือหนังขอทาง
มันอันนั้นเด้
มาแมน
เป็นเหือ
เอาสบายดีดีๆบาทนึงบาทนึงบาทนึง
น้องนิวสบายดีดีๆเร็ว
เออ
สบายดีพี่น้องเอาดีๆ ถูกกันน้องนิวเอานี่ไอ้จะบอกนี่
FC ทุกคน
คือน้าบุญธรรมมาฝากเงินมาให้เจ้า แล้วหักเจ้าหูบ่ แนมกล้องที่ไหนแนมกล้องที่ไหน แนมกล้อง
แนมผุนเนี่ยค่ะ
เออ
แนมกล้องดีๆแล้วหักเจ้าเด้อ เพิ่นฝากมาถามข่าวสบายดีอยู่บ่บอกเพิ่นแหน่
สบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่บ่บอกเบิ่ง
สวัสดี
สบายดีเพิ่นว่าบอกว่าฝากบอกว่าคิดฮอดเด้อ
สบายดี
คิดฮอดคือกันบอกเบิ่ง
สวัสดีกัน
<laughs> อืมฮักเด้อว่าสิฮักเด้อ
ภูเขาก็มานี่ภูเขาเร็วๆภูเขากัน อันนี้มาสบายดีอยู่พี่เร็วๆมานั่งพี่ข้างๆ
ไป สบายดี เออ
น่ะเพิ่นบอกว่าเป็นตั้งใจเฮีย เข้าใจบ่แนมเบิ่งกล้องผมบ่ต้องเขิน
เพิ่นว่าเป็นคนหูในเด้อเพิ่นว่า
ตั้งใจเฮีย เป็นคนฮู้ เด้อ
<laughs> เป็นคนหูเนี่ยเด้อ
น้องนิวก็คือกันเด้อ อย่าตีกันหลายยามอยู่นำกันสองคนน่ะเด้อ
<laughs>
เอารับไป
เฮ็ดจะได้อ่ะ
ถือไปสู้เอา
เป็นจะได้อ่ะโอ
สู้เอาถูกกล้องผู้ถูกกล้องผู้
้
ขอบใจเด้
สู้
โอ
อ
เด้อขอบใจเด้อห้น้าบุญธรรมไอ้ล่างมาสิ
ไป
น้าบุญธรรมไอ้ดัง ว้าวว้าวติล่ะอย่าผ่าจับเงินฮะ
โอ้ยว่าโอเพนนะ
เอ้าบอกเป็นบอกที่ดู
ว้าวว้าวอ้ายสิให้เด้อนี่เร็วเร็ว
บอกที่ไหนชูบอก เอาน้ำดังเพิ่นหั่นติ
ขอบใจเด้อนะ
ขอบใจเด้อนะ
ไปแล้วนะ
เออถูน้ำ
บุญธรรมไอ้
มือน้ำที่
ติถูน้ำ
ดัง
ยกมือน้ำที่ยกมือน้ำที่
บ่ต้องเขิน ขอบใจเด้อนะ
ไปแล้วนะ
เอ
เออ
เออเอาซ้ำนี้แหละ
อเอา
เออ
เออจะพาไป ของภูเขากัน นับเบิ่งหานับก่อน
นับเป็นบ่ล่ะ
นับเบิ่งเท่าใดมันเท่าใดน้อ
นับเบิ้งนับเป็นบ่ดิ
นักเป็น
นับเบิ่งนับเป็นดันเชิงสิบบ่นับ
เอาลองเบิ้ง
2 3 4 5 6 7 8 9นะ
หก
ถือแป๊บหนึ่งนะ
จักเบื้องเลย
<laughs>
โอ้ my god
พอดี
ตัวนี้ของน้องภูเขาเนาะพี่น้องว่าเพิ่นฝากมาให้คนละร้อยเนาะ น้องภูเขาแล้วก็น้องนิวแล้วก็น้องสงกรานต์เนาะ1 2 3 4 5 6 7
เจ็ด แปด
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เออ
980,000 กีบเนาะ
ได้ยินนะกูฝาก
ได้ยิน
ได้ยิน
บ่เป็นหยัง
เอาน้องภูเขา
ขอบใจด้วยนะ
เออ
ไว้พรเพิ่นแหน่ติ นี่ขนมคนละกล่องเอาเพิ่นให้คนละกล่องนะเอา
<laughs>
ขนมน้ำคนละกล่อง
พ่อเดี๋ยวให้ภูเขามี
เอาเออ
เป็นเด็กหูผู้ดีเด้อว่าสิ
สุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
มันแน่เด้
มันยืนเด้อ
อ
เอ
เออ
น้องนิวพาไอ้ภูเขา
อายุมันคน
อเก่งเว้ย
เปล่าเนี่ย
ยืนว่าที่ภูเขาแต่ที่ว่าจะดู
เนื้อหน่อยหนึ่ง
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆว่าสิ
<laughs> ขอบใจได้
ละลายเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเทมาเทมาเด้อเงินหันเด้อว่าสิ
เออบอกเป็นแน่น่ะ ในห้างมีลำด้วยกับเก่าที่ดู
ยิ้มใส่กล้องได้เอาหน้าปกหน้าปกย่อเงินขึ้น
อืม
ยกเงินขึ้น
ย่อเงินขึ้น
ยกเงินขึ้น
ดีๆเอออย่าบังหน้าจะติดะเออแต่ภูเขากับย่อเงินขึ้น
เออ
ยกขึ้นภูเขา
1 2 3 ว่าสิ
สองสาม
ยกขึ้นบ่เห็นจากภูเขาบางบักมีเอ้ยยกขึ้นสูงๆตีบ่เห็นมันบางบักมี
เออ
1 2 3
เออได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยนะ ยกเฮ็ดสินะเฮ็ดจังซี่บัด
ไป สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะเด็กๆยังอีกคนหนึ่งไปให้น้องสงกรานต์เนาะ
ยัง ยังอีกคนหนึ่งเนาะ น้องสงกรานต์
เพราะว่าหน้าเพิ่นฮักเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็
จัดไป
ฝากมาให้
ทางหมื่นนั่นแหละ
แม่น
โอ้กินได้สิขนมเลย
ยังสิไปอยู่ คนละร้อยเนาะยังน้องสงกรานต์ปะ
ได้ขนมไหน ได้ขนมไหน
ไปให้เราเด้อ
อ้าวอย่าสิเขินติดูสิเขินติล่ะ
อาจจะมาสัมผัสเนาะหลังจากได้เงินแล้วเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินทั้ง980,000
เฮ็ด
กีบ
ก็ถือว่าเติมนิด
โอ้ยไปซื้อบัตรเติมเน็ตโอ้ยซื้อมาเบิ่งหยังมาเบิ่งหยังเติมเฮ็ดหยัง
เออ <laughs>
มาบัง
เติมให้ยัง
มาบังกระตุ้นนะ
โอ
โอ้ย้
ยเนี่ยน่ะเนาะ
ใส่หนองภูเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังหนองภูเขาภูเขามา
โทรศัพท์ก็บ่มี
โทรศัพท์มันเด็ดหนูว่านี่โทรศัพท์
ผีเบิ่ง อย่าฟ้าเอาไปเก็บเร็วๆ
มันโทรหาพ่อแล้วก็โทรหาพ่อโอ
อันนี้เบิ่งมานั่งอยู่นี่สิเอาไปเฮ็ดหยังเงินฮะ
เอาไป เก็บไว้เอาไว้
เอาไว้
เก็บไว้ให้แม่บ่
เก็บไว้หยังเบิดแล้วบ่200,000ตัวนะฮะ
นั่งนี่นั่งนี่
ยัง
ยังอยู่บ่
นั่งนี่เออนั่งลง
เก็บไว้ให้แม่จ้ะบ่
โดย
เออ
ย่างที่ไปเป็นความที่ไหนว่าย่าง
ไปซื้อเกิบใหม่ นี่นะฮะ
ไปบุญจนเรื่องโอ้ปากเส
ไปบุญช่วงเรือยังสิว่าเงินยากอยู่ โอ้ย
อย่าดิ้นอย่าดันนะที่เฮ้ยได้เงินนี่เฮ้ย
มันแกกินขนมอ่ะ
เบิ่ง FC ผักบอกว่ายิกแน่ยิกในแก้มฮะ 1 2 3
เอาใคร
<laughs> บ่หายได้พี่น้องเพิ่นได้เงินเนาะเพิ่นได้เงินหลาย บ่หายได้เพิ่น ไปหาเด็กๆอีกคนนึงเนาะ ทางนี้แม่กับพี่เอื้อยแล้วก็สิกลัวขะเหมาเนาะพี่น้อง พี่เอื้อยแล้วมาเด่นน้ำมื้อนี้กับไอดอนเนาะคุยแม่อยู่พุ่น
สบายดี
ไปเบิ่งในคลิปช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ร่างเห็ด
กลัวขะเหมา
อยู่หัวของหมา
น้องอินดี้สบายดีน้องอินดี้
สวัสดี
<laughs> สบายดีเบิ่ง
สวัสดีครับ
น้องกี้ก็สบายดีเบิ่งน้องกี้ฮะ อยู่ข้างหลังพู้น มันจะไปหาน้องสงกรานต์เด้อเนาะพี่น้อง ไปสิขี่รถจักรไปเนาะพี่น้อง ไปให้น้องสงกรานต์ที่เพิ่นฮักคั่นแหน่เนาะ
อยู่บ้านน้อย
แม่นอยู่บ้านน้อยพู้นไกลเติบ ฝนก็ตกพี่น้องทางยากบัดขี่ดีๆเด้อ เดี๋ยวปากแตกเด้อ เฮาบ่ได้ใส่ซองเนาะพี่น้องปกติเฮาจะใส่ซองนะให้เด็กๆเปิด แต่เดี๋ยวนี้มอบให้เด้อซะ
ป๊าดทางหมื่นดีหรอ
อะไร <laughs> หัวน้อยๆกะที่แรกก็ว่าสิท่าฝนเซาเด้อพี่น้องย้านเพิ่นท่าเฮิงเนาะเจ้าของเงินเพิ่น
เดี๋ยวจะตีงติ
ท่ามาแต่วันเกิดบ่าวสุขผู้วันที่5พู้น ตอนนี้วันที่12แล้วพี่น้องเอ้ย ไปเจอกันอยู่
ทางไปมื่นเนี่ยเนาะ ผมพยายามลงอยู่
ยากพี่น้องเอ้ยยากทาง บ่ให้มื่นก็พอ หม้องนี้มื่นเด้อนี่
มือนะต้องเอาขาลง
เฮ้ยนี่น้อย เฮ้ย ไปตามห้องมัน
ตามห้องนี้เนาะ ตามห้องไถ
ตามห้องเอาซะ ห้องแห่งติด ป้าที่โททางยากไอ้ดีพี่น้องเอ้ย เอา
<laughs> ออกจากเฮือนนี่บ่ได้ <laughs> จักสิไปไสล่ะ
ปากแตกคักๆเอ้าเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเนาะป้าที่โท
เออ
โอ้ย เจอกันอยู่บ้านเนาะอะไรนิดหน่อยนิดหน่อย
จะได้จังสิกะมื้อนะเฮ้ย
เกือบปากแตกพี่น้องบางอย่างนี่ โอ้ ไปสิย่างกับมันไกลหลายเนาะพี่น้องเนาะไปสิฮอดบ้านน้อยเนาะพี่น้องหมอสงกรานต์มานั่งดินอยู่นี่
เจอกันอยู่พุ่นเด้อ
อินดี้
เบ้อ
เดี๋ยวเด่น อันนี้เบิ่งมายืนอยู่นี่มายืนอยู่นี่ มาสบายดีกล้องเฮานี่สบายดีเบิ่ง
สบายดี
อันนั้นน้าแล้วฝากมาถามเจ้าสบายดีบ่แล้วคิดฮอดเจ้า แล้วซื้อขนมมาฝากน้าผู้เราซื้อยนต์ให้จื้ออยู่บ่
ชื่ออยู่ว่าหน้าพุ่น
โดย
จื้อได้บ่เอาเด้อเอาขนมมาให้ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
มาพี่ไก่
ตีไก่
มาตีไก่ <laughs> โอ
มาตีไก่ใส่ไก่มาพี่เบิ่งมานี่มานี่มายืนอยู่นี่เบิ่ง้
หมอกะวะนี่
ตีเก่งบ่เนี่ย
เซียนไก่วะนี่
ตีเก่งบ่เนี่ย
เลย
โนเด็กตีไก่
โอ
เอาเฮีย้ เขาอยู่เฮีย
น่าเพิ่นฝากของขวัญมาให้นี่เพิ่นให้เงินนำ 900,000 980,000 กีบ บ่สุกน่าจะบ่ได้ออกไปอันนั้นเนาะออกไปหน้าเนาะเพราะว่าเห็นน้องเพิ่นอยู่นี่เด้อ
<laughs>
พอดีเห็นอยู่นี่เด้อ เอานี่เอาถูเอางามๆเด้อถูเอางามๆ
แต่ เออ
ฝากขอบใจเพิ่นนำบัดนี้เอาอวยพรเพิ่นมา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจน้าบุญธรรมอ้ายหลังหลายๆว่าสิ
ขอบใจเบิ่งทำอ้ายดังได้หลาย
น้าบุญธรรม
เออละ
เอาเงินมาให้แม่เด้อ
เลย
จะออกเมื่อบัดมื้อนี้เดี๋ยวนี้เด้อบ่
โดย
เพิ่นฝากถามสบายดีแล้วเพิ่นก็คิดฮอดเจ้า
เออ
นี่เนาะพี่น้องก็คือน้องสงกรานต์เนาะเพิ่นรู้จักกันตั้งแต่โดนๆนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคยสปอนเซอร์ช่องบ่าวสุกมาตั้งแต่กี้น้อยๆเนาะ
แม่น แม่นเคยให้ครอบครัว บ่น้อยก็ได้เด้อ
แม่น
ขอบคุณน้าเพิ่นหลายๆเด้อ
ก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆ
เช้า <laughs> อุ้มไก่เมื่อบัดนี้
ไปตีไก่ต่อซะบัดนี้ เอาเมื่อบอกแม่เด้อบอกแม่เด้อว่าน้าบุญธรรมอ้ายหลังว่าสิเพิ่นฝากเงินมาให้
หรือว่าเอาเมื่อก่อน
ไอ้สุกเอามาให้ว่าสิเด้อ
เพราะว่าทางมันออก ไปยากเนาะ
โอเค
พอดีเห็นน้องเพิ่นอยู่พี้
มีหอยมีหยังก็เอามาให้เรากินแหน่เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ไปเมื่อซะ
ย่างมาบัดนี้
ยังมาบ่
ขี่รถมาก็ยาก
อุ้มทั้งไก่ทั้งหยังเมื่อเนาะ
เซียนไก่
ไปเฮาสิเมื่อบ้านนะบัดนี้พี่น้อง
น้องสงกรานต์
กี้กี้กี้มาทางนี้กี้ <laughs> บ่กี้ไปแล้วเพราะว่าเราสิไปบ้านน้อย เมื่อบ้านเฮาพี่น้องเมื่อต่อเมื่อบ้านเฮา
เหี้ย
เดี๋ยวกูลงก่อน
เบิ่งตอนเด็ดตอนลง
คันจักว่าน้องสงกรานต์อยู่บ้านก็บ่ขี่รถมาได้เด้พี่น้อง ขี่รถมาแค่นี้เนาะฮอดนี่ซื่อๆ เพราะว่ามันยากเปื้อน พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่บ้าน บ้านใต้สุดพู้นเนาะ บ้านน้อยบ้านบ่าวสุกเอิ้น ห้วยๆๆหมอนี่เฮ้ย คอยแหน่ติ <laughs> มันสิลบแล้วบัดนี้พู้ จากใต้จากเหนือพี่น้องป้องปายฝนตกลิ้นลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่างหนทางเลยเปียกเปื้อนหลายแท้แต่ขี้ตม ท้าวสมสุขย่างล้ม <laughs> ตีนย่างเย้ยยุบ ลืมแล้วพี่น้องบทท่องแต่ข้าวยังน้อยเนาะ ฝนตกดินลงเรื่อยหลายวันบ่เว้นว่าง หนทางเลยเปียกเปื้อน หลายแท้แต่ขี้ตม สั่นแล้ว ຮອດເຮືອນบ่าวสุขแล้วเนาะ ตำข้าวเหมาต่อแล้วบัดนี้
กินบ่ข้าว
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะ ก็สิปิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยก็ฝากขอบคุณน้าเพิ่นหลายๆเด้อน้าบุญธรรมของอ้ายหลัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอตัวไปตำข้าวเหมาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวสุขเด้อพี่น้อง
เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเด้อ ตำข้าวเหมาก่อนไปติดตามในช่องไอ้น้อยๆเด้อน้องน้อยๆเด้อพี่น้อง ข้าวเหมาตำข้าวเหมาเฮา
ช่อง สำหรับค่ายขมเหมาไปติดตามในช่องดอนดารากับเพื่อน
ไอ้ดอน
โอ้ยเฮ็ดขมเหมา
ดีเด้อ
อุ้ยเพิ่นจะไปขายข้าวเหมาอะไอ้ดอนเพิ่นมาขายข้าวเหมาเด้อมื้อนี้
ไปขายมัน โอ้ยเฮ็ดขมเหมาไปขายบ่ขายดีหั่นติ
มื้อนี้มาเฮ็ดขมเหมามาขาย
คันเลาะตามหมู่บ้านไล่คันตลาดมันสิบ่ไล่
บ๊ายบายเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ